ครีมซองตัวแรกที่จะมาให้ดูนะคะ อันนี้เราไม่ได้ซื้อเองนะ ตั้งแต่ที่เราเข้าโรงพยาบาลแล้วนี่ใช้ไม่หมด คืออาเราซื้อมาให้นะคะ กลัวแบบอยู่ในโรงพยาบาลแล้วแบบไม่มีอะไรใช้ กลัวหน้าไม่สวย <laughs> นี่อาก็เลยเลือกหยิบอันนี้มาให้นะ เป็น บี บี ซี ซี อะไรเนี่ย Essence Foundation นะคะของ Verena หน้าเนียนกระจ่างใสทันทีนะคะ เอส พี เอฟ สามสิบห้า ปกป้องปิดฝ้ากระจุดด่างดำ ควบคุมความมันฝ้ากระ ฝ้ากระจุดด่างดำแลดูจางลงผิวเรียบเนียนหน้าติดทนกันแดด เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ บวกบวกนะคะ นี่นะเป็น Essence Foundation นะคะ อ่ะ เราใช้แล้วเป็นยังไง ใช้แล้ว ปกปิดดีแต่ขาวไปหน่อยนะคะ คุมความมันก็ไม่ค่อยมันทาแล้วหน้าก็จะเงาเงาหน่อยนะคะ เราไม่รู้สึกว่ามันคุมความมันนะ แต่ติดทนดีเนื้อเนื้อเหนียวดีนะคะ แล้วว่าเหมาะกับหน้าหนาวนะ อันนี้เป็นเนื้อของน้องนะคะ ตรงนี้คือที่เกลี่ยให้ดูนะคะ ก็จะออกขาวๆหน่อยนะคะ
โอเค จบรีวิวค่ะ แค่นี้แหละ